จตุพร แฉเป็นซีรีส์ไล่ขยี้ทักษิณเพื่อไทยสกัดแลนด์สไลด์ ท่ามกลางกระแสร้อนแรงทางการเมือง เมื่อนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนและอดีตประธานนปช.ออกมาแฉสารพัดเรื่องของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ทำไว้กับประเทศไทยผ่านรายการประเทศไทยต้องมาก่อน อย่างไรก็ตามตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมเป็นต้นมานายจตุพรเริ่มวิจารณ์ถึงนายทักษิณเพราะนายทักษิณกล่าวหาว่านายจตุพรไปรับเงินเพื่อช่วยนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์หาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากนายทักษิณสนับสนุนนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรหรืออดีตสวกองก่อนที่ฟางเส้นสุดท้ายจะขาดลงจากการที่นายทักษิณหยามนายจตุพรว่าเป็นหมาทำให้นายจตุพรฉุนขาดเอาคืนนายทักษิณแบบทบต้นทบดอกกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับเอาสักเรื่องไหม
คุณรู้ไหมผมมี
ครับ
ผมมีชื่อชื่อผมมีชื่ออะไรบ้างรู้ป่ะมีบาง
<laughs>
ชื่อแมวใช่ไหมชื่อโทนี่ใช่ไหมตอนนี้ชื่ออะไรรู้เปล่าชื่อถูกเห่าสิบหกปีแล้วผมโดนเห่าอ่ะ
<laughs>
ใครนึกอะไรได้ก็เห่าผมไว้ก่อนเป็นเรื่องธรรมดาผมเฉยๆอ่ะผมโดนมาเยอะแล้วโดนอีกสักตัวสองตัวก็เฉยๆอ่ะเออ
เออแต่ผมก็ไม่ได้ฟังเลยนะจตุพรเนี่ยพูดอะไรเนี่ยคุณนพคุณนพ
โอ้ยอย่า
อืม
ไปฟังเลยครับ
ใช่ไหมเออ
นี่ อย่าไปฟังเลยเปลืองเปลืองน้ำยาล้างหู
ประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาพูดนะคะล้วนแต่เป็นประเด็นที่ประชาชนสนใจและสะเทือนความเชื่อมั่นในตัวนายทักษิณจนหมดสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีถูกนายทักษิณหักหลังทั้งที่นายสมัครทำงานให้แบบลืมตายเพราะวันที่ไม่ให้นายสมัครไปต่อนายทักษิณไม่ได้บอกความจริงกับนายสมัครนายสมัครเข้าไปในสภาเพื่อรอถูกโหวตให้นั่งนายกอีกครั้งแต่สสพรรคพลังประชาชนกลับโหวตให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์น้องเขยนายทักษิณนั่งนายกแทนซะอย่างนั้น
นายสมัครเนี่ยนะครับเป็นคนจงรักภักดีเชื้อนิดที่ขวาตกขอบนี่แหละที่เป็นปัญหาชนวนที่ผมเล่าให้ฟังว่าสมัครก็ถูกหลอกให้ไปสภาทั้งที่ว่าไม่เอาสมัครแล้วแต่ว่าไม่ยอมบอกสมัครผมเดินไปส่งสมัครสุนทรเวชถึงรถวันที่ถูกหลอกแล้วเนี่ยผมเห็นแววตาสมัครผมก็ใจแววตาสิ้นหวังผิดหวังผมก็ใจแววตาของผมในวันนี้เลยนะเข้าใจถึงความขมขื่นสมัครเนี่ยนะครับซึ่งไม่ถึงป่วยแต่ว่าการได้ทำงานมันลืมลืมป่วยลืมตาย
ใช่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 
แต่ว่าพอถูกกระทำกระแทกใจซ้ำเนี่ยหลังจากนั้นอาการโรคต่างๆก็แห่เข้ามาเพราะว่าใจมันแพ้ใจมันสลาย
และยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะโครงการรับจำนำข้าวมีการทุจริตคอร์รัปชันจริง โดยมีเจ๊บงการและยังมีความอำมหิตของฝ่ายเดียวกันเพราะหลอกให้นายบุญทรงและนายภูมิสารผลไปฟังคำตัดสินทำให้ทั้งสองคนติดคุกทั้งที่ทั้งสองคนเตรียมหนีไปที่กัมพูชาแล้วนอกจากนี้นะคะยังตามมาด้วยการแฉพฤติกรรมเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเหมือนพ่อค้าทรยศมวลชนคนเสื้อแดงทรยศตนตลอดเส้นทางต่อสู้ร่วม สามสิบ ปีกรณีโกหกแล้วโกหกอีกซ้ำซากแต่ตัวเองก็ทนได้เพราะรักที่จะทำให้อย่างถวายหัวจึงเกิดเป็นการเปิดสงครามกันของทั้งคู่อย่างดุเดือดค่ะทางด้านนายทักษิณก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้ออกมาเปิดใจในรายการ Care Talk Care Club House ในหัวข้อมีเรื่องคาใจก็ถามมาเลยโดยระบุถึงนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนที่ออกมาสาวไส้ตนนั้นนายทักษิณมองว่าผัวเมียก็ยังหย่ากันได้บางทีกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ต้องใช้เวลาคนเราขับรถมาถึงทางแยกถ้าจะไปด้วยกันหรือไม่ไปด้วยกันมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างตั้งอยู่และดับไปเมื่อถูกถามถึงการวิจารณ์ของจตุพรถึงกับหลุดปากออกมาว่าตนถูกเห่ามา สิบหก ปีเห่าอีกสองตัวคงไม่เป็นไรยิ่งทำให้จตุพรโต้กลับอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อนทำนองว่าถ้าตนเป็นหมาก็เป็นด้วยกันและใช้ไม่ได้เพราะไม่ซื่อสัตย์ซึ่งหลังจากนายจตุพรได้เปิดประเด็นเพื่อไทยดิวลับจับมือประวิตรหลังเลือกตั้งหลอกคนเสื้อแดงพากลับบ้านพร้อมขอคำมั่นจากปากนายทักษิณว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ด้วยเหตุนี้เองค่ะทำให้ถูกตั้งคำถามจากฝั่งเพื่อไทยและนายทักษิณว่ารับงานใครมาเพื่อสกัดเพื่อไทยแลนด์สไลด์หรือไม่นายจตุพรระบุว่านี่คือการเหยียดหยามเหมือนเหยียบซ้ำตนอีกครั้งและนายจตุพรก็ได้ท้านายทักษิณกลับบ้านโดยบอกว่าตนเรียกร้องให้กลับมาในวันนี้หรือพรุ่งนี้เลยก็ได้แม้มีการวิเคราะห์จะกลับก่อนเลือกตั้งแต่ขอให้กลับมาเลยเพราะเป็นสิ่งดีที่จะทำให้ทุกอย่างได้จบลงไม่มีการค้างคาใจกับความขัดแย้งจนประเทศไม่สามารถก้าวข้ามกับดักได้
เวลาหลายปีที่ผ่านมาเรามีเรื่องความขัดแย้งมากมายเรื่องการกลับบ้านของนายกทักษิณถึงไหนก็ถึงไหนเดินมาถึงวัยขนาดนี้กลับมาสิครับกลับมาในวันนี้เลยก็ได้ทุกอย่างมันจะได้จบเพื่อเป็นความแฟร์ของประเทศท่านกลับมาเถอะถ้าเราปล่อยค้างคาปัญหาของประเทศมันไม่จบเราจะได้ไม่มีเรื่องนี้ค้างคาใจอะไรกันเลยไม่ว่าคิดจะกลับก่อนการเลือกตั้งหรือจะกลับในยามนี้อย่าให้ประเทศนี้ได้ติดค้างเรื่องนี้เลยเราติดกับดักเรื่องนี้จนไปไหนไม่ได้กันมายาวนานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมาจบเรื่องนี้ด้วยกันเถอะ
สุดท้ายนะคะต้องมารอดูกันนะคะว่าจุดจบของสองคนนี้จะเป็นอย่างไรทักษิณจะกลับบ้านมาจริงหรือเปล่าจตุพรจะออกมาแฉเรื่องใหม่ๆหรือไม่เราก็มารอติดตามกันต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ